วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังจากแบรนด์ zmi ราคาจับต้องได้คุณภาพโคตรดี และผมได้ลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันบอกเลยว่าโคตรคุ้มโคตรโดนใจครับผม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAM BKK นะครับผมยังอยู่ช่วงรีวิวตัง วันนี้ผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง zmi อีกแล้วผมที่ได้ส่งหูฟัง zmi PurPods มาให้เรารีวิวกันในวันนี้ครับผมบอกเลยว่าหูฟังตัวนี้เป็นหูฟัง wireless บลูทูธที่ราคาไม่แรงมากและใช้งานได้ยอดเยี่ยมครับผมเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันสำหรับวันนี้ครับผม ว้าวมาแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวหูฟัง zmi หรือว่า zmi PurPods นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับข้างในกล่องนี้ก็น่าจะเป็นมีหูฟังแหละถูกไหม <laughs> เราขอ unbox กันสักหน่อยหนึ่งนี่เปิดมาก็จะเจอเป็นเจ้าตัวเหมือนคู่มือการใช้งานเล็กๆนะครับผมต่อมาก็เป็นตัวหูฟังของเราครับผมเป็น wireless นะครับผมนี่เป็นแบบ in ear นะฮะส่วนข้างล่างก็จะมีรูชาร์จเป็นแบบ USB Type C นะครับมาดูในกล่องกันอีกนิดนึงนะเปิดขึ้นมานะครับเปิดขึ้นมาก็จะเจอเป็นสายชาร์จ USB Type C มาให้เรานะครับเป็นสายสั้นๆเนาะต่อมาเขาก็ให้ยาง in ear มาให้กับเราครับผมยางตรงนี้ให้มาทั้งหมด3แบบด้วยกันเนาะรวมไอ้ที่ติดอยู่ในหูฟังแล้วด้วยเนาะใครขนาดหูแบบไหนก็เอาไปเลือกใช้กันได้ครับผมแล้วก็มีคู่มือการใช้งานมาให้เราครับผมโดยรวมในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวหูฟังกันเลยดีกว่าเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับผมขนาดมันเล็กมากเลยนะกระทัดรัดสุดๆอะถ้าเปรียบเทียบกับพวก AirPods ตรงนี้มันก็จะขนาดใหญ่กว่า AirPods นิดหน่อยนะความท้วมความอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรื่องวัสดุครับผมก็เป็นพลาสติก ทั่วไปเนาะรู้สึกว่าตรงฝาตรงนี้ก็จะกล้องแกงนิดนึงถ้าเปิดแรงก็อาจจะมีโอกาสหักได้นะกล้องแกงหน่อยครับผมตรงส่วนฝาตรงนี้เนาะแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นใหญ่อะไรของเราส่วนหูฟังนะครับก็จะเป็น in-ear ก้านยาวให้เรานะครับผมจุกยางตรงนี้นะผมถอดให้ดูก็จะเป็นเหมือนตัวหูฟังที่ยื่นออกมานะครับผม เป็นตัว in-ear นั่นเองนะฮะเดี๋ยวขอใส่กลับไปแป๊บนึงครับใส่กลับไปไม่ได้ยากครับผมดันเข้าไปก็ได้แล้วนะที่ขนาดของมันเนี่ยมีรูปร่างใหญ่ท้วมออกมานิดนึงเนี่ยเพราะว่าในตัวเคสตัวนี้เขามีแบตมาให้ทั้งหมด 490 มิลลิแอมป์ครับชาร์จ 1 ครั้งฟังได้นานถึง 10 ชั่วโมงเลยนะครับผมเราเนี่ยสามารถนำหูฟังเนี่ยมาชาร์จซ้ำได้ถึงประมาณ 3 ครั้งครับผมหรือรวมๆแล้วเราก็สามารถใช้งานได้ถึง 30 กว่าชั่วโมงเลยครับใช้งานกันข้ามวันเลยนะในการชาร์จแค่ครั้งเดียวนะและส่วนของตัวหูฟังข้างในนี้นะครับการกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยใส่ออกกำลังกายเนี่ยได้มาตรฐาน IPX4 เลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะผมยิงก้านของหูฟังเนี่ยมันยาวครับผมทำให้เราเนี่ยใส่ที่หูของเราอย่างเงี้ยแล้วอ่ะรู้สึกว่ามันกระชับครับผมนำไปใช้งานในการออกกำลังกายได้ดีครับผมมันทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายหนักๆแบบทำให้มันหลุดยากขึ้นอย่างผมสะบัดอย่างเงี้ยยังไม่มีท่าทีว่าจะหลุดเลยนะผมแต่หัวผมจะหลุดแหละ <laughs> ตัวบลูทูธที่ให้มาเป็นเวอร์ชัน 5.2 ครับผม delay น้อยลงระยะสัญญาณไกลขึ้นครับผมไกลที่สุดเนี่ยได้ 10 เมตรนะฮะสัญญาณเนี่ยทำให้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับมีไมโครโฟนแบบ Dual นะผมลดเสียงรบกวนรอบๆข้างได้นะครับ
ฮัลโหลทุกคนอันนี้ผมทดสอบเสียง ไมโครโฟนจากทางหูฟัง wireless ZMI PurPods นะครับผมตอนนี้เสียงบรรยากาศโดยรอบผมก็จะมีเสียงช่างคนงานแล้วก็รถวิ่งผ่านไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าว่าไมโครโฟนมันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีหรือเปล่าแล้วควรลองฟังเสียงจากตัวของไมโครโฟนเนี่ยว่าทุกคนโอเคกับเสียงตรงนี้หรือเปล่าครับผมลองฟังแล้วตัดสินใจกันดูได้นะครับผม
และอย่างหนึ่งใช่ไหมหูฟังของเราเนี่ยเป็น in-ear ใช่ไหมมันทำให้กันเสียงรบกวนภายนอกเข้ามาในหูของเราเนี่ยก็ได้ดียิ่งขึ้นครับหูฟังตัวนี้เขารองรับแอป ZMI Here ด้วยนะครับสามารถปรับตั้งค่าได้ในแอปพลิเคชันเลยเดี๋ยวผมปรับให้ดูครับวิธีเชื่อมต่อเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับผมกับในโทรศัพท์ของเราก็ไม่ได้ยากนะครับผมแค่ทุกคนเปิดฝาตัวนี้นะแล้วกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ครับผมแล้วมันก็จะขึ้นบลูทูธมาให้เราแล้วก็กดเชื่อมต่อไปเลยครับนี่คือผมเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนจะเห็นว่า zmi PurPods เชื่อมต่อแล้ว หลังจากนั้นนะครับผมทุกคนโหลดแอปพลิเคชัน ZMI Here มาแล้วทุกคนกดเข้าไปครับอันนี้ผมได้เพิ่มอุปกรณ์ไปแล้วเนาะแต่ตอนนี้มันอาจจะค้างอยู่หรือเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะผมอาจจะต้องเพิ่มอุปกรณ์ใหม่มาแล้วนะครับผมทุกคนนี่เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะหลังจากที่เชื่อมต่อบลูทูธเสร็จมันก็จะเชื่อมต่อให้เราเลยนะครับทุกคนจะเห็นว่ามันจะแจ้งเลยว่าหูฟังด้านซ้ายแบตเต็ม 100% ด้านขวาเต็ม 100% ในตัวของเคสชาร์จตัวเนี้ยจะอยู่ที่ 90% นะครับเอฟเฟกต์เสียงนี่ปรับได้เยอะมากเลยนะแบบ balance dynamic รับเสียงภายนอกเสียงคนนะฮะผมเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็ปรับระดับเสียงเนี่ยปรับได้ด้วยปรับระดับเสียงสูงต่ำตามสภาพแวดล้อมอัตโนมัตินะเป็นอันนี้เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งของทางหูฟังตัวนี้นะครับแล้วก็ตรวจจับหูได้ด้วยนะครับผมนี่เปิดปิดได้ตั้งค่าทางตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเรียกผู้ช่วยเสียงทางขวาเนี่ยจะเล่นและหยุดนะฮะนี่เราสามารถเลือกตั้งค่าได้เลยว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับอันนี้ตั้งชื่อได้เวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ลบอุปกรณ์ประมาณนี้ครับผมสำหรับแอปพลิเคชัน ZMI Here ครับผม เดี๋ยวทุกคนมาดูการใช้งานในส่วนของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้กันละกัน ผมจะเปิดเพลงให้ทุกคนฟัง ถ้าผมจะหยุดเพลงที่ตั้งค่าไว้ในแอปก็คือทางขวาของผมคือจะหยุดเพลงในการสัมผัสตรงก้าน2ครั้งนะครับต้องบอกแบบนี้ทุกคนมาอัดหน้าจออยู่มันใช้งานไม่ได้ <laughs> อันนี้ผมเปิดเพลงฟังอยู่นะ แล้วผมจะกดขวา2ที เพลงจะหยุดเห็นไหมถ้ากดผมกดอีกทีนึง ตรงก้านมันก็จะเล่นต่อ แต่ถ้าว่าทางด้านซ้ายจะเป็นการเข้า Google Assistant หรือว่า Siri ของเรานั่นเองนะครับผม แล้วแต่คนว่าคนใช้ Android อะไรหรือว่าอะไรอยู่นะ ผมจะกดให้ดู Siri จะได้ขึ้นมา สวัสดี Siri <laughs> สวัสดีตอนเย็นนะไม่มีอะไร Siri ปิด Siri ไปได้แล้วแต่ถ้าเราเอาหูฟังออกทางขวาอันเดียวเพลงก็ยังเล่นอยู่นะแต่ถ้าออกสองข้าง เพลงก็ จะหยุดโดยอัตโนมัตินะครับผมแต่ถ้าว่าเราเอาใส่ข้างขวาข้างเดียวยังไงเพลงไม่เล่นนะเพลงยังไม่เล่นเห็นไหมแต่ถ้าเราเอาใส่สองข้างพร้อมกัน เพลงก็จะเล่นต่อครับนี่แต่ถ้าว่าเราเอาออกข้างซ้ายอันเดียวใช่ปะเพลงก็จะยังไม่ดับนะเพลงยังเล่นต่อนะแต่ว่าเรากด stop ข้างขวาได้เหมือนกันเหมือนเดิมครับผม วิธีการใช้งานก็จะมีประมาณนี้เราสามารถเข้าไปตั้งค่าในแอป ZMI Here ได้ครับผมว่าเราจะเลือกว่าทางซ้ายจะเป็นเพลงต่อไปหรือทางขวาจะกดย้อนกลับกดหยุดเพลงอะไรอย่างเงี้ยกดรับสายกด cancel สายก็สามารถทำได้เวลามีคนโทรเข้าหาเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเรื่องเสียงนะผมต้องบอกเลยว่าเท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยเสียงเนี่ยดีมากเลยนะในราคาแค่ 1,000 นิดๆนะฮะคือคุณภาพเสียงคือทุกคนต้องซื้อไปลองกันผมพูดไปนี่อาจจะทุกคนอาจจะยังไม่ได้ยินใช่ไหมเพราะว่าผมอาจจะมีอุปกรณ์ให้ทุกคนได้ยินเสียงจากหูฟังตัวนี้โดยตรงเนาะความรู้สึกของผมนะที่ผมได้ยินเสียงมันจะเบสมันจะไม่หนักจนเกินไปมันจะอยู่ในโทนกลางๆทุกคนเสียงมีความแบบใสๆนิดนึงนะแต่แบบจะไม่ทุ้มจนถึงขั้นเบสหนักอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าในราคา 1,000 นิดๆเนี่ยคุ้มนะครับผมตอบโจทย์ด้วยแล้วเวลาการใช้งานการโทรคุยเนี่ยเสียงไมค์ของเขาเนี่ยให้คุณภาพที่ดีเลยนะครับ แล้วเนี่ยผมก็ได้นำเจ้าตัวหูฟัง ZMI PurPods เนี่ยออกมาใช้งานจริงในชีวิตประจำวันของผมครับเวลาผมเนี่ยออกเดินทางไปไหนมาไหนข้างนอกนะบอกเลยว่าเวลาใส่เนี่ยมันกระชับหูมากคือผมไม่จำเป็นต้องกังวลว่ามันจะหลุดออกจากหูผมเนี่ยตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงเลยนะเพราะว่ามันเป็น in-ear ด้วยเนาะมันยึดติดกับหูผมเนี่ยได้ดีเลยครับ และยิ่งมันเป็น in-ear ด้วยเนาะเวลาเราออกไปข้างนอกเงี้ยเสียงภายนอกมันก็จะดังใช่ไหมทำให้เพลงเราอาจจะได้ยินไม่ชัดแต่พอเป็น in-ear เสียงเพลงเนี่ยดังฟังชัดแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรภายนอกเลยครับผมทุกคน
คัดคัดแล้วเธอ เธอ คัดนานแล้วเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้ยินเลยหูฟังมันดีจัดมันเก็บเสียงหมดเลยไม่ได้ยินเลย
อ๋อ
มาถึงเรื่องราคานะครับผมราคาของเจ้าตัว ZMI PurPods เนี่ยครับผมจะอยู่ที่ 1,190 บาทเท่านั้นครับผมแต่จะมีตัวโปรก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับผมแต่ผมคิดว่าตัว PurPods ธรรมดาเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ Shopee ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะถ้าใครสนใจนะครับผมบอกเลยว่าเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่ผมจะนำมาใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนครับ โอเคครับผมก็จบกันไปนะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะกับเจ้าตัวหูฟัง ZMI PurPods นะครับผมใครสนใจอย่าลืมคลิกลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอได้นะผมใน Shopee เลยครับผมเป็นแบรนด์ Official เลยครับผมเนาะของทาง ZMI นะครับผมหรือ ZMI นั่นเองนะโดยสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมแล้วอะไรที่มันเป็นกระแสหรือว่าอะไรที่มันดีๆเดี๋ยวผมจะจับมารีวิวให้ทุกคนดูกันเองนะครับผมสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ